รุ่นก่อนเนี่ยจะตัวกล้องหลักจะเป็นกล้องหลักที่สามารถปรับรูรับแสงได้แบบ critical หุบเข้าหุบออกได้เลย
อ่า
รุ่นนี้เนี่ยเหมือนโดนตัดสีนี้ออกไป
ใช่
นูเบียที่เราคุ้นน่ะมันไม่ลื่นขนาดนี้ ตัวที่เราแหลงตัวที่เราเล่นๆซึ่งมันไม่ใช่เรือธงนะครับ
ใช่
เรือธงของเขาลื่นจริง
อ่า
ซึ่งอีกปุ่มหนึ่งที่อยู่ด้านล่างเนี่ยครับ อันนี้คือปุ่มที่บอกเลยว่านี่คือมือถือเน้นกล้อง เพราะนี่คือปุ่มชัตเตอร์ ที่ทำงานแบบเดียวกับกล้องจริงๆ
อ๋อ
ก็คือกดครึ่งหนึ่งเป็นการโฟกัส และกดอีกครึ่งหนึ่งเป็นการถ่าย
อ่า
ตอนแรกผมรู้สึกว่าไม่ได้คาดหวังกับมันมากแต่กลายเป็นว่าพอ
นะ
test แล้วมันดีจนมันคือมาตรฐานสำหรับการ
โอ้
test ชิปตัวนี้ในรุ่นอื่นๆเลย เอาอย่างตัวคะแนนก็ได้ครับ คะแนน AnTuTu เนี่ยอยู่ที่สามล้านเจ็ดโอเค
อ่า
ไม่ดีที่สุดเราเคย test ตัวหนึ่งได้ สี่ ล้าน
อืม
แต่ความร้อนของเขาอยู่ที่ประมาณสี่สิบเก้า องศา ก็ไม่ได้ร้อนสุดเหมือนกัน
โอ้
เพราะว่าตัวได้ สี่ ล้านเนี่ยมันทะลุห้าสิบ โอเค แล้ววันนี้เราอยู่กับสมาร์ทโฟนเรือธงรุ่นใหม่จากทาง Nubia ครับ อย่าง Nubia แซด แปดสิบ Ultra ซึ่งเป็นสมาร์ทโฟนเรือธงที่ผมใช้คำว่าฉูดฉาดและมีสไตล์ของตัวเองมาก
อืม ฉุกฉาด โอ้โหดู
เอาแค่แบบงานดีไซน์อะแม่งก็โคตรมีเอกลักษณ์แล้ว อันนี้คือลวดลายที่เรียกว่า Starry Night ครับ ซึ่งได้แรงบันดาลใจมาจากภาพวาดของวินเซนต์แวนโก๊ะ
อืม อ่าของ
หนึ่งในภาพวาดที่มีมูลค่าสูงสุดในโลก ซึ่งเขาอะทำสีนี้มาหลาย gen แล้ว
อืม
ทีนี้ภาพรวมในเรื่องของงานดีไซน์เนี่ย จริงๆแล้วถ้าเทียบกับตัว แซด แปดสิบ Ultra จะมีการเปลี่ยนการวางตำแหน่งกล้องอยู่ กล้องหลักเนี่ยอยู่ที่เดิมครับ แล้วก็ยังมีความ
นูนๆใหญ่
นูนๆใหญ่ๆ มีวงสีแดงตามสไตล์ Neo Vision ของเขานะครับ แต่ว่ากล้องที่ย้ายตำแหน่งเนี่ยคือกล้อง Ultra Wide ย้ายขึ้นไปอยู่ด้านบนแทน
ๆอืม
ถ้าเป็น gen ที่แล้ว แซด แปดสิบ Ultra เนี่ยจะอยู่ข้างๆกับเลนส์ที่เป็น tele
อ๋อขยับ
อ่าย้ายขึ้นข้างบน แล้วก็มีการเพิ่มชุดเซ็นเซอร์ขึ้นมา ซึ่งผมคาดเดาว่านี่น่าจะเป็นเซ็นเซอร์เกี่ยวกับการโฟกัส เพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยอัปเกรดฟีเจอร์ในการโฟกัส
อ่า
โดยเอา เอ ไอเข้ามาช่วย
อืม
มันก็ต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งอะมาช่วยให้สิ่งนี้ทำงานได้ดีขึ้นครับ แล้วก็อย่างที่เปลี่ยนไปคือตัวแฟลชย้ายแฟลชจากที่เป็นขีดๆอยู่ข้างคำว่า Neo Vision มาเป็นวงกลมแทนล้อมคำว่า Neo Vision ไว้ แล้วก็เป็นแฟลชแบบดูโอด้วย
โอ้เป็นแฟลชคู่นั่นเอง แล้วก็ถ้าพูดถึงการดีไซน์ครับ
ใช่
อย่างหนึ่งที่ข้ามไปไม่ได้เลยก็คือตัวขอบเครื่องนะ เพราะว่าขอบเครื่องของเขาเนี่ยเขาจะมีการเล่นลวดลายให้ล้อมไปกับตัวสีฝาหลังนะ ไม่คือไม่ใช่แค่เปลี่ยนสีให้เป็นสีน้ำเงิน แต่มีการใส่ลายที่เป็นแบบเส้นๆเหมือนลายเส้นวาดพู่กันของแวนโกะอะไรประมาณนี้ด้วยนะครับสิ่งหนึ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของนูเบียคือปุ่ม
ใช่ใช่ใช่ ใช่
power ปุ่ม power ของเขาก็ยังใช้เป็นสีแดงเหมือนเดิมสไตล์เดิมของนูเบีย
ใช่ แล้วก็ แล้วก็เป็นปุ่มที่มีการทำลวดลายเหมือนกัน
ลวดลายด้วยเหรอ
ใช่
อ๋อเขาจะเป็นลายแบบสไตล์นูเบีย
อ่ามันจะเป็นแบบว่าเออ
เป็นเหล็กๆทับๆหน่อย
ใช่ใช่ซึ่งอีกปุ่มหนึ่งที่อยู่ด้านล่างเนี่ยครับ
อ่า
อันนี้คือปุ่มที่บอกเลยว่านี่คือมือถือเน้นกล้อง เพราะนี่คือปุ่มชัตเตอร์ ที่ทำงานแบบเดียวกับกล้องจริงๆ
อ๋อ
ก็คือกดครึ่งหนึ่งเป็นการโฟกัส
นะ
และกดอีกครึ่งหนึ่งเป็นการถ่าย
ครับมันจะไม่เหมือนกับพวก Camera Control ของ
อ่าอันนั้นอ่า
iPhone ที่มันเป็นการแบบใช้วิธีการทัชแต่นี้เป็น physical ปุ่มที่มันกดได้จริง
ใช่ ใช่พลิกกลับมาอีกฝั่งหนึ่งครับ ก็จะมีอีกหนึ่งปุ่มก็คือปุ่มที่เรียกว่า Slide Button
ๆ อ๋อ เป็น slide button ซึ่งการทำ texture ลวดลายเนี่ยเขาจะมี texture เหมือนกันนะว่ามันจะมีเป็นเหมือนลายเหล็กตารางตารางอะไรแบบนี้อยู่ด้วย
ใช่
ซึ่งปุ่มเนี้ยก็จะมีหน้าที่ในการแบบเข้าตัว shortcut หรือว่าตัวแอปต่างๆ ได้อย่างรวดเร็วนะครับ แต่ว่าต้องขอบอกไว้ก่อนว่าตัวตั้งค่าปุ่มเนี่ยอาจจะไม่ได้ตั้งค่าแอปได้เยอะมากขนาดนั้น
อืมถือว่าให้มาครบ
เยอะ ใช่
คือคนอื่นเขามีปุ่มอะไร มีหมดเลยและมีในสไตล์ของตัวเอง
มีหมด ใช่ ไม่เหมือนใครด้วย อ่ะ พี่นนท์เรามาเริ่มอีกจุดหนึ่งเลยดีกว่า ก็คือเรื่องกล้อง คือมันเป็นมือถือเน้นกล้องแล้ว
อ่า
เราอยากจะรู้ว่าเวลาถ่ายรูปแล้ว มันจะได้คุณภาพดีสักแค่ไหน เพราะว่าถ้าเทียบกับมือถือเรือธงสมัยเนี้ยเขาจะให้เลนส์แบบ สองร้อย ล้าน เลนส์ห้าสิบล้าน
เออ
เซนเซอร์ใหญ่เวอร์ๆ ตัวเนี้ยมันมีอะไรเด่นบ้าง
อืม นี่คือซีรีส์ที่เน้นการถ่ายภาพอยู่แล้วในระดับหนึ่งเป็นเรือธงที่เน้นการถ่ายภาพอีกรุ่นหนึ่งที่ผมว่าทำออกมาได้ดีมากๆกล้องหลักของเขาครับเป็นกล้องหลัก
อืม
ห้าสิบ ล้านพิกเซลที่มีเซ็นเซอร์ขนาดใหญ่ถึง หนึ่งต่อ หนึ่งจุดสาม นิ้ว
อู้ใหญ่
ซึ่งถือว่าใหญ่มากๆนะ
ใหญ่ครับ
แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาเป็นอีกหนึ่งความฉูดฉาดของเขาเลยนะคือระยะตั้งต้นเป็น สามสิบห้า มิลลิเมตร
อ๋อ
เขาทำสิ่งนี้มาตลอดและยังคงยืนหยัดที่ทำต่อไปเรื่อยๆแล้วก็ค่า F หรือว่ารูรับแสงเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด ซึ่งถือว่าใหญ่มากๆ
อืม ใช่ แต่ว่ามันก็เป็นการ drop จากรุ่นก่อนไป เพราะรุ่นก่อนเนี่ยมันสามารถปรับค่า F ได้ด้วย
ใช่ใช่รุ่นก่อนเนี่ยจะตัวกล้องหลักจะเป็นกล้องหลักที่สามารถปรับรูรับแสงได้แบบ critical หุบเข้าหุบออกได้เลยรุ่นนี้เนี่ยเห่มือนโดนตัดสีนี้ออกไป
อ่า ใช
มีอีกอย่างหนึ่งที่รุ่นนี้เขาเพิ่มเข้ามาครับ คือ Photographic Style ผมขอเรียกชื่อนี้ไปเลยแล้วกัน
นะ
เพราะว่าการทำงานมันเหมือนกันเด๊ะเลย
ถ้าดูดีไซน์นะ
ใช่ จริงๆมันคือตัวฟิลเตอร์ครับ แต่ว่าคุณเห็นไหมว่าวิธีการเคลื่อนของมันอะ
สามารถปรับได้
คุ้นอะเรียกว่าคุ้นมือ
ใช่
คุ้นมือเลย อีกกล้องหนึ่งที่ผมว่าโดดเด่นมากๆ
ครับผม
คือกล้อง Ultra Wide ห้าสิบ
ฮะ
ล้านเช่นเดียวกันแต่เซ็นเซอร์ครับขนาดใหญ่ถึง
ห้าสิบล้าน
หนึ่งต่อ หนึ่งจุดห้าห้า
โอ้โห หนึ่งต่อหนึ่งจุดห้าห้าถ้าให้นึกภาพ
เออคือ
มันคือเซ็นเซอร์ที่ขนาดใกล้ๆกับกล้องหลักของ iPhone รุ่นธรรมดาเลย
ใช่
ขนาดเซ็นเซอร์ที่ใหญ่เท่ากล้องหลักของ iPhone อะมาอยู่ในกล้อง Ultra Wide ของตัวนี้
ใช่แต่ระยะตั้งต้นของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ สิบแปด มิลลิเมตรไม่ได้กว้างมากเทียบกับ
อ่า
iPhone iPhone มัน สิบสาม
สิบสาม อันนี้
กว้างเวอร์เลยอันนี้จะไม่กว้างเท่าไหร่อ๋อแล้วก็รองรับ
ถือว่า
auto focus ด้วย รองรับตัว Ultra Wide Macro ด้วย ระยะเนี่ยอยู่ที่ประมาณ
อืม
ห้าจุดห้า เซนติเมตรซึ่งถือว่าใกล้มากๆ
ก็เข้าได้ใกล้ได้เยอะอยู่
อีกหนึ่งเลนส์ครับ คือเลนส์ telephoto หกสิบสี่ ล้าน
หกสิบสี่ล้าน
ขนาดเซนเซอร์เนี่ย หนึ่งต่อสอง นิ้ว
อ่าก็ไม่ได้ใหญ่มาก
ก็ไม่ได้ใหญ่เวอร์
อืม
และก็ระยะเริ่มต้นเนี่ยจะแปลกกว่าเจ้าอื่น คือเริ่มที่ประมาณ สองจุดเจ็ด เอ็กซ์ ก็คือประมาณ เจ็ดสิบ มิลลิเมตร
อ่า
อ่ารุ่นอื่นเนี่ยเขาจะเริ่มที่แบบ สาม เอ็กซ์ สามจุดเจ็ด
อืม
เอ็กซ์ แต่ว่าพอเข้าไปดูในแอปกล้องอะครับ ตัวระบบที่เขาอยากให้เราถ่ายอะคือ แปดสิบห้า มิลลิเมตร
อ้าวก็
เออเขาจะเขาจะไม่ตั้ง เจ็ดสิบ มาให้ เขาขอบมาตั้งแต่แรกเลย ซึ่งผมก็แปลกใจเหมือนกันว่าทำไมทำแบบนั้น
อ๋อ
เพราะว่าจริงๆแล้วระยะ เจ็ดสิบ ก็เป็นระยะใช้งานได้ work อีกเหตุผลหนึ่งที่ผมคาดว่าจะเป็นอย่างนั้นนะ คือตัวเขาว่าเน้นเรื่องของการถ่าย portrait มากๆ ซึ่ง portrait เนี่ยระยะหลักๆที่เราใช้กันก็คือ
อ๋อ
สามสิบห้า
อืม
ห้าสิบ แล้วก็ แปดสิบห้า เลย
อ่า
ไม่ค่อยมีใครใช้ portrait ระยะ เจ็ดสิบเขาก็เลยบังคับซอฟต์แวร์ให้มันเป็น
ก็คือ
แปดสิบห้า ไปเลย
เลือกระยะที่สวยที่สุด ให้แบบพร้อมถ่ายที่สุดได้ไวที่สุดอะไรแบบนี้
ใช่ ส่วนฝั่งของกล้องหน้าซึ่งแน่นอนครับว่าคุณมองไม่เห็น
อ่า
อ่า เพราะมันคือกล้องหน้า สิบหก ล้านที่เป็น under display
ก็คืออยู่ใต้จอนั่นเอง
อยู่ใต้จอ
เราพูดถึงสเปคไปแล้ว แล้วถ้าแบบเราไปถ่ายรูปจริงๆเนี่ยภาพมันจะเป็นยังไงอ่ะ
อ่ะ เอาที่ feeling การใช้งานแล้วก็ภาพถ่ายที่ได้เนี่ย ผมมองว่าในตัวกล้องหลักมันสมฐานะกล้องที่อยากจะขายช่างภาพ
อืม
อืม คือมันได้ภาพที่สด contrast จัดแต่สมจริงมากๆ
อ่า
มันจะไม่ได้มีความ boost เหมือนกับมือถือฝั่งจีนที่พยายามจะ boost ทุกอย่างให้สวยที่สุด อันเนี้ยสีมันจะตรงกับที่ตาเราเห็น
ใช่
แต่มันจะมีความแบบว่าเติมเข้มเข้าไปหน่อย
อืม มีความ contrast แล้วก็มีความสีผิวที่เข้มอมชมพูด้วย
ใช่ ใช่ แล้วก็จะมีความเกลี่ยพื้นที่ท้องฟ้ากับพื้นที่ที่เป็นส่วนมืดได้ดี
อ่า
แต่ว่าจะไม่ได้
อ่า
boost ส่วนเงาขึ้นมาให้มันดูสว่างเกิน ซึ่งส่งผลให้ภาพมันออกมามีมิติ
อ๋อ
feeling ที่ผมอยากนิยามรุ่นนี้มากที่สุดอะคือมีมิติ
มีมิติ
มันจะให้ feeling คล้ายกับการใช้กล้องใหญ่มากๆ
อ่า
ยิ่งพอระยะเริ่มต้นมันเป็น สามสิบห้า ครับ แล้วเราถ่ายสักครึ่งตัวคนข้างหลังมันละลายแบบสวยมาก สวยแบบ feeling กล้อง
โอ้
full frame โดยที่คุณไม่ต้องเปิด portrait ช่วย
คือ depth มันดีมากๆอยู่แล้ว
depth ดีมาก อันนี้คือสิ่งที่เราจะได้มาจากเลนส์หลัก สามสิบห้ามิลลิเมตรตัวนี้
อืม
แล้วก็ crop ไป ห้าสิบ แล้วก็ยังดีมากเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นระยะ portrait สองระยะ สามสิบห้า กับ ห้าสิบ จากเลนส์หลักของเขาโคตรดี
โคตรดีนะอ่ะแล้วกล้อง ultra wide ที่แบบพี่โดนบอกว่ามันดีนะดีหนาเนี่ย แต่ว่าทั้งที่มันไม่กว้างเนี่ยมันดียังไงอ่ะ
มันทำได้เหนือคาด คุณภาพของมันใกล้เคียงกับกล้องหลักมากๆ สีสันที่ได้ ความมีมิติที่ได้ เหมือนกับกล้องหลัก และเข้าใกล้เริ่มมีความลายหลังให้เห็น
อ่ามี depth ด้วยในกล้องหลัก
อ่าเพราะมันดันใช้เซ็นเซอร์ที่ใหญ่มากๆครับ ปัญหาเดียวของมันก็คือมันไม่กว้าง อันนี้คือจุดที่แบบคุณต้องคุณต้องวัดใจแล้วว่า เฮ้ย คุณอยากได้ความกว้างสไตล์ iPhone หรือคุณอยากได้กล้อง
อืม
ultra wide ที่มีคุณภาพ แต่ระยะไม่ได้กว้างมาก
อ่า
ซึ่งเหตุผลที่มันไม่กว้างครับ เพราะว่าเขาจำเป็นต้องเอากล้องตัวนี้มาทดแทนระยะ ยี่สิบสี่มิลลิเมตร
อ่าที่เป็นเหมือน หนึ่ง เอ็กซ์ ของมือถือรุ่นอื่นนั่นเอง
ใช่เพราะว่าตั้งต้นของเขาอะไอ้สามสิบห้าในเลนส์หลักอะมันประชิดไปนิดนึง
ใช่
อ่าแล้วบางทีถ้าคุณถ่ายในสถานการณ์ที่ถอยไม่ได้แล้วอะมันจะมีปัญหาตามมาว่าคุณอาจจะไม่ได้ภาพ เขาก็เลยต้องทำ
อืม
ultra wide มาทดแทนในระยะนี้ ซึ่งมันแทนได้จริงครับ สิบแปดมิลลิเมตรแม้ว่าจะไม่ได้กว้างมาก แต่ให้คุณภาพภาพที่ดีมากๆและยี่สิบสี่มิลลิเมตรก็ยังดีมากเช่นกันในงานภาพนิ่ง
อืม
คือสามารถแทนระยะ หนึ่ง เอ็กซ์ ของกล้องทั่วไปได้เลยแบบไม่ได้เขินมาก ลายหลังอะไรแบบพอได้ feel feel กำลังดี
ก็
ซึ่งอย่างที่ทำได้ดีมากๆก็คือการเป็น ultra wide macro ครับซึ่งเราต้องเข้าไปใกล้นิดนึง
อืม
แล้วเขาก็จะมีโหมด macro ขึ้นมาบนหน้าจอให้เรากดเลือกเป็น macro มันก็จะจ่อเข้าไปได้ใกล้ๆในระยะประมาณ ห้าเซนติเมตร และภาพที่ถ่ายออกมาผมถือว่าก็ทำได้ดีในระดับที่น่าพึงพอใจ แต่ไม่ได้ว้าวขนาดนั้น เพราะว่าไอ้คำว่า macro เนี้ยมันมีเลนส์ที่ว้าวกว่า
อ๋อ นั่นคือเลนส์
telephoto ครับ เลนส์ tele เนี่ยเป็นเลนส์ที่มีประเด็นให้คุยเยอะมาก
อืม
คือมีทั้งส่วนที่เราชอบมากและส่วนที่เรางงมากๆว่าทำไมมันออกมาอีหลอบนี้
<laughs> อืม
ตัวเซ็นเซอร์ของมันเนี่ยด้วยความที่คุณภาพมันไม่ได้โดดเด่นเหมือนเลนส์หลักแล้วก็เลนส์ ultra wide ส่งผลให้ถ้าเป็นภาพกลางวันนะในที่ที่แสงสว่าง
อืม ครับผม
อันนี้ไม่ต่าง
ไม่ต่าง
ทำงานได้ดีมาก การเข้าใกล้การละลายหลัง feel ยังออกมาดี แต่เมื่อเข้าในที่ร่มที่ที่มีแสงน้อยหรือว่ากลางคืนอะเลนส์ตัวนี้เริ่มเอาไม่อยู่ สิ่งที่เอาไม่อยู่เนี่ยผมมองว่าไม่ไม่ใช่เรื่องของแสง เป็นเรื่องของการจัดการกับสี
อ่า
หรือว่า การจัดการกับ
white balance
เออใช่
อืม
ตัว white balance ของมันเนี่ยจะมีความเพี้ยนได้ง่าย ซึ่งไอเพี้ยนของมันเนี่ยจะเป็นการติดเขียว
อ่า
อาการของมันจะติดไปทางสีเขียวมากกว่าเลนส์ตัวอื่นๆ ซึ่งผมรู้สึกว่าแปลกเหมือนกันที่มีอาการนี้ออกมา
ไปเลย
คือมันควรจะต้องทำได้ใกล้เคียงกันมากกว่านี้
ใช่
แต่ก็เข้าใจได้ครับด้วยความที่ชิ้นเลนส์มันไม่ได้ใหญ่เท่าเลนส์ตัวอื่นๆ
อืม
คือเหมือนเขาไม่ได้เน้นเลนส์นี้มากขนาดนั้น
ครับผม ครับ
รวมถึงระยะซูมไกลสุดเนี่ยก็ได้ที่ประมาณ ห้าสิบ เอ็กซ์ ซึ่งก็ใกล้เคียงกับ
อืม
iPhone ตัว Pro Max นะที่ได้ สี่สิบ
ใช่
เอ็กซ์ แต่ว่าภาพที่ได้อะผมมาสู้ iPhone ไม่ได้
สู้ iPhone ไม่ได้เลย
อืมคือเขาไม่ได้เก่งซูมไกล
อ่า
จุดที่ผมมองว่าเก่งที่สุดในชิ้นเลนส์ตัวนี้คือ telemacro ซึ่งไม่จำเป็นต้องเปิดโหมดอะไรเลยนะ คุณเปิดเลนส์นี้ไว้แล้วคุณแค่เข้าใกล้อ่ะ มันเป็น telemacro ด้วยตัวเอง
อ่า
และถ้าระยะมันถูก ถ้าคุณโฟกัสได้ ภาพที่ได้มันแบบเจ๋งมากเป็น
เวอร์
telemacro ที่เทียบเคียงได้กับ telemacro ของเลนส์สองร้อยล้านของ Oppo หรือว่า vivo เลย feel นั้นเลยทำอย่างนั้นได้จริงๆ คือยอดเยี่ยมมากในฝั่งของ telemacro แต่ถ้าฝั่งของการถ่ายคนหรือ portrait ผมว่าขึ้นอยู่กับสถานการณ์ ถ้าเป็นกลางวันดี
อืม
แต่ถ้าแสงน้อยหน่อย อาจจะต้องช่วยคนนิดนึงอ่าทีนี้พอเรามาถึงแสงน้อยหน่อยแล้ว
<laughs>
ผมขอข้ามไปพูดถึงกลางคืนเลยแล้วกัน
อืม
ผมว่ากลางคืนของกล้องตัวนี้จริง ๆ แล้วโดยชิ้นเลนส์ที่ให้มาโดยคุณภาพของมันมันเก่ง
ครับผม
แต่ว่าการวัดแสงของมันด้วยซอฟต์แวร์เวอร์ชันนี้
อืม
มันแอบมีปัญหากับสถานการณ์บางอย่าง เช่นสถานการณ์ที่มีไฟส้มเข้ามา
อ๋อ
ภาพมันจะมีความอมเหลืองอมส้มแบบมากเกินไป
ตาม
คือมันไม่คืน white balance ที่ถูกต้องของใบหน้าคนอะกลับมาให้เรา
อ่า
ซึ่งผมรู้สึกว่าแปลกมากที่เป็นแบบนั้น
ก็คือตัว white balance เนี่ยจะปรับตามสภาพแสงรอบๆโดยที่อาจจะไม่ได้ดึงกลับมาให้เยอะแต่จะ
ใช่ ใช่
เอาแสงรอบๆมาเป็นตัว key หลักของภาพแทน
อืม ใช่ ซึ่งก็ทำให้ภาพมันออกมาดูไม่ค่อย work แต่ว่าถ้าเอาเรื่องของความสว่างนะ
อ่า
ทั้ง ultra wide ทั้งเลนส์หลัก ทั้ง tele ความสว่างดีมาก
อืม
และก็จากการ noise ดีมากด้วย ทีนี้ครับหนึ่งในสิ่งที่โดดเด่นที่สุดของรุ่นนี้เป็นการอัปเกรดมาแบบ
ครับผม
ผมใช้คำว่าครั้งใหญ่ได้เลยนะ
อืม
คือการตรวจจับการเคลื่อนไหว ซึ่งอันนี้เนี่ยเขาใช้ทั้ง เอ ไอ และก็ทั้งระบบของเขาอะเข้ามาช่วย การจับการเคลื่อนไหวมันจะเป็นตัวนี้ตัวที่เป็นรูปคนอันนี้พอเราเปิดไว้แต่ถ้ามันเจอหน้าคนนะมันจะมีกรอบกรอบโฟกัสหน้าขึ้นมาเลย แล้วกรอบเนี้ยจับแบบจิกตามากๆ
จับอย่างกับกล้องโซนี่
ใช่ ซึ่งมันส่งผลให้เวลาเราถ่ายภาพแล้วจับหน้าคนได้ครับ มันจะตามหน้าคนคนนั้น แล้วไม่ว่าเราจะรัวภาพขนาดไหนอะหน้าคนนั้นจะชัด
อ๋อ
ใช่ ซึ่งไอ้เรื่องรัวภาพนี่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของเขา เพราะว่าคุณอาจจะเคยเจอนะมือถือที่แบบว่าเฮ้ยโปรโมทว่ารัวได้ สองร้อย รูปรัวได้ ห้าสิบ รูป หนึ่งพันหกร้อย รูป มันยังไม่หยุดรัวด้วย ผมแค่หยุดถ่ายเพราะว่ามันเยอะเกิน
อ๋อ คือมันยังไปรัวได้ต่อ
ใช่เอ ไอ Focus ที่เก่งขนาดนี้เนี่ยมันส่งผลดีต่อการถ่ายกีฬา มันส่งผลดีต่อการถ่าย
อืม
ลูก
อืมถ่าย
ที่ ไม่อยู่อยู่ไม่นิ่งและก็ถ่ายสัตว์เลี้ยง
ถ่ายเด็กเล่นอ่าถ่ายสัตว์เลี้ยง
อ่า และอีกอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นจาก
เอ ไอ
เอ ไอ Focus เนี่ยครับ ถ้าเขาจับแล้วเป็นหน้าคน เขาจะมีฟีเจอร์เด้งขึ้นมาในโหมดการถ่ายภาพปกตินะกับโหมด street ก็คือการถ่ายภาพเสมือน
ใช่ อ่า
ตอนแรกเรางงว่า เอ๊ะ คืออะไรว่าถ่ายภาพเสมือน พอกดเข้าไปมันคือ Portrait ครับ
อ้าว
มันเอา Portrait มาอยู่ในฟีเจอร์หลักเมื่อจับหน้าคนได้ แล้ว Portrait ตัวเนี้ยดันทำงานเก่งกว่า Portrait จริง
อืมเพราะว่าตัว Portrait ตัวนี้ที่ผมลองเล่นอ่ะมันสามารถเปลี่ยน bokeh ด้านหลังได้เปลี่ยนได้สี่แบบเลย
ๆใช่ ใช่
แล้วก็เวลาใช้เนี่ยมันจะมีพวกเอ่อ retouch หน้าอะไรแบบนี้ตามปกตินะแต่ว่าการเปลี่ยน
ใช่
bokeh เนี่ยโหมด Portrait ของมันอ่ะมันดันไม่มีเว้ย
ใช่ แล้วก็ไอการใช้โหมดภาพเสมือนหรือว่า Portrait ที่อยู่ในฟีเจอร์กล้องปกติอะ
อืม
ดันไม่สนเรื่องระยะระหว่าง ตัวมือถือกับตัวคนที่เราถ่าย คือระยะไหนก็ละลายหลังให้แต่ถ้าคุณใช้โหมด
อ๋อ ก็ละลาย
Portrait อ่ะเขาจะขึ้นข้อความตลอดเลยว่าต้องอยู่ หนึ่งจุดห้า เมตร ผมงงมากว่าทำไม
อ๋อ
Portrait ที่ตัวเองมีถึงไม่เก่งเท่าการใช้โหมดปกติ แต่มีฟีเจอร์เสริม
อืม ต่อไปก็คืองานวิดีโอ งานวิดีโอของตัว Nubia แซด แปดสิบ Ultra เนี่ย เราอยากรู้ว่าถ้าเราเทียบกับ iPhone สิบเจ็ด แล้วกันเทพแห่งงานวิดีโอเนี่ย
อืม
มันจะเป็นยังไงบ้าง
ถ้าเป็นในช่วงกลางวันนะครับ ทุกๆเลนส์เลยนะ ผมแสดงว่าทุกชิ้นเลยเลยนะ สามารถทำสีสันความสดของภาพและความมีมิติได้เทียบเคียง iPhone
อืม
รวมถึง bitrate ของภาพด้วย นี่คือหนึ่งในกล้องมือถือไม่กี่รุ่นที่เราสามารถพูดได้ว่า bitrate ในการถ่ายพื้นฐานของมันอะใกล้เคียง iPhone มาก
ใกล้เคียง
ใช่ ภาพที่ได้ความคมการละลายหลังทุกอย่างใกล้เคียง iPhone มาก ซึ่งแบบน่าทึ่งมากที่มันเกิดขึ้นกับมือถืออย่างแบรนด์นูเบียซึ่งแบบว่ามันดูไม่เคยขิงตัวเองว่ามันเทพวิดีโอ
ใช่
ทีนี้ในเรื่องของการกันสั่น ผมมองว่าทำได้ดีครับ แต่ยังไม่ได้เทียบเท่ากับกล้องของ iPhone
อ่าโอเค
อืมกันสั่นยังมีความแบบว่า
เจิกบ้าง
jerk บ้าง แล้วก็ถ้าเปิดโหมดกันสั่นพิเศษช่วย มันยังถ่าย โฟร์ เค หกสิบ ได้ แต่ว่ามัน crop ภาพเข้าไปเยอะนิดนึง ปัญหาหลักเหมือนกับภาพนิ่งเลยครับ
อืม
อยู่ที่ตอนกลางคืน คือภาพนิ่งเนี่ย white balance มันเพี้ยน แต่ซอฟต์แวร์มันยังช่วย
อืม
มันยังเกลี่ยกลับมาแต่วิดีโออ่ะเพี้ยนแล้วมันเพี้ยนเลย
ยังเยี่ยมอ่ะ แก้กลับมาไม่ได้ซอฟต์แวร์ไม่อยู่
ใช่แล้ว character ของเขาในงานวิดีโอกลางคืนครับ เขาพยายามจะเร่งแสงให้สว่างที่สุด เท่าที่เป็นไปได้
อ๋อ
ซึ่งหลาย ๆ ครั้งอ่ะมัน over ไปเลย over จนหน้านางแบบเราอ่ะสีแบบขาว
อืม
over แล้วใช้งานไม่ได้จริง
อ่า
แล้วปัญหาคือพอเราพยายามแตะเพื่อลดแสงกลับมา สุดท้ายแล้วพอเขาเจอหน้าเขาจะกลับไป over เหมือนเดิม ผมก็เลยลองใช้โหมดมืออาชีพ
อ่าใช้หมดไปสิ
ในการตั้งค่า white balance เอง ปรับแค่อย่างเดียวคือ white balance เรื่องทรงเรื่องแสงเนี่ยไม่ได้ปรับอะไรกับมันเยอะ วิดีโอที่ได้อะมันคือวิดีโอที่ถูกต้อง
อ่า
คือมันควรเป็นอย่างนั้น ปัญหาตอนนี้คือซอฟต์แวร์มันอะจัดการ white balance ไม่ได้ ถ้าจัดการได้โอ้โหนี่คือวิดีโอกลางคืนที่สว่างและ bitrate ดีมาก และจัดการ noise ดีมาก อีกรุ่นหนึ่งจากเรือธงที่อยู่ขายกันอยู่ตอนนี้
อืม
โดยสรุปสำหรับการใช้งานกล้องถ้าเป็นกลางวันสำหรับทุกเลนส์เลยนะ โดยเฉพาะเลนส์หลักภาพมีมิติมากและทำออกมาได้ดีมากๆ คะแนนเนี่ยมีเท่าไหร่ให้หมดเลยครับสิบเต็มสิบแบบจริงๆให้เกินยังได้เลย
อืม
เออ ultra wide ก็เช่นกันเก่งมากๆ แม้ว่าจะไม่ได้เรื่องความกว้าง แต่ว่าก็ได้เรื่องความสามารถในการเทียบเคียงกับเลนส์หลักได้ และสามารถทดแทนระยะที่หายไปอย่าง
อืม
ยี่สิบสี่มิลลิเมตรได้ เพราะฉะนั้น สิบเต็มสิบ เหมือนเดิม
สิบเต็มสิบ
ยิ่งมาบวกกับเรื่องของการทำ macro ด้วยโอ้นี่
ใช่
สิบเต็มสิบ ได้สบายๆส่วนเลนส์ tele ผมขอให้สัก แปดเต็มสิบ แล้วกัน
อ่า ลดมาหน่อย
ลดมาหน่อยเรื่องของ white balance ที่มันไม่เทียบเคียงเลนส์หลักแต่ถ้าพูดถึง
อ่า
tele macro สิบ เต็มเหมือนเดิม tele macro คือโหดมาก
<laughs>
ปัญหาใหญ่สุดข้อพิจารณาใหญ่สุดก็คือกลางคืน
กลางคืนนะ
กลางคืน white balance ไม่ค่อย work ในสถานการณ์ที่เราเจอ แต่ถ้าคุณปรับได้ด้วยตัวเอง
อืม
หรือว่าสถานการณ์มันไม่เป็นแบบนั้น
อืม
ก็ยังเป็นกล้องถ่ายกลางคืนอีกรุ่นหนึ่งที่ดีมากทั้งภาพนิ่งและวิดีโอ ทีนี้ทีนี้ขอแวบมากล้องหน้านิดนึงครับสำหรับกล้องหน้าใต้จอซึ่งก็ทุกคนคงไม่ได้หวังอะไรกับมันมากกับการเป็นกล้องหน้าใต้จอ
นะ คนอาจจะ
ซึ่งก็ก็ตามนั้นครับมันหวังอะไรมากไม่ค่อยได้จริงๆ แต่ว่าด้วยความที่มันเป็น generation ที่ แปด แล้ว
ครับผม
อย่างที่บอกถ้าแสงพออยู่ช่วงกลางวัน
อืม
ผมว่า เป็นกล้องหน้าที่พอใช้งานได้แค่พอใช้งานได้นะ
อืม
แต่ถ้าแสงน้อยกลางคืนจบเลย ยิ่งกลางคืนวิดีโอนี่คือแบบไม่ได้เลยก็แลกมากับการที่มันไม่มีอะไรมาบังหน้าจอเลย
จบ อืม
การที่หน้าจอมันโล่งๆแบบนี้อาจจะ work กว่าก็ได้ เพราะบางคนเนี่ยแทบไม่ใช้กล้องหน้าเลย
ใช่
ทีนี้ครับหมวดการใช้งานเสริมอื่นๆเนี่ยผมมองว่าหมวดหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าน่าสนใจนะ คือหมวด street ที่เขาจะแปลไทยว่าถนน
อืม
อันนี้คืออีกปัญหาหนึ่งของนูเบียคือการแปลไทยอ่ะประหลาดมาก
<chuckles> ที่ตรงแปลไทยแบบตรงตัวอืม
ใช่หมวด street จริงๆแล้วก็ใช้งานเหมือนกับหมวดกล้องปกติเลยครับ เพียงแต่ว่าการเลือกระยะเลนส์อ่ะเขาจะเอาออกมาอยู่ข้างนอกครบทุกระยะ
ครับผม
มันทำให้เราถ่ายได้ไวขึ้น
อ๋อ
แล้วก็ความเท่ของ street ครับ มันจะมีความแบบทำลวดลายเหมือนมันหนังตรงด้านล่างตรงนี้
อ่าเป็น
ซึ่งมันจะไปเข้ากับชุด kit ในการถ่ายภาพของเขา
อ่า เพราะเขามีชุดอุปกรณ์เสริมสำหรับการถ่ายรูป
ใช่ ซึ่งเท่มาก มันทำให้กลายเป็นมือถือแบบเรโทร แล้วก็หมวดเสริมอื่นๆอีกเล็กน้อยครับ ก็คือตามสไตล์นูเบียก็คือจะมีหมวดครอบครัวภาพถ่าย
อืม
โดยที่รุ่นนี้เนี่ยจะเน้นไปที่ภาพกลางคืน พวกแบบว่าพระอาทิตย์ตก Starlight Star Trail การถ่ายดาว อันที่ผมรู้สึกว่าใช้บ่อยจริงๆในหมวดครอบครัวภาพถ่ายคือขนาดเต็ม ก็คือเราถ่ายได้เต็มเซนเซอร์
อ่า
เลนส์หลักห้าสิบ ล้าน ultra wide ก็ห้าสิบ ล้าน tele ก็จะเป็น หกสิบสี่ ล้าน
อืม
และอีกอันหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าประทับใจ เพราะไม่คิดว่านูเบียทำอะไรแบบนี้ได้ คือกล้องแบบ multi ครับ มันคือการถ่ายแบบหลายกล้องพร้อมกัน
อ๋อ ถ่ายวิดีโอหลายกล้องพร้อมกัน
คุณจะเลือกได้สาม เลนส์แต่มันก็จะถ่ายเป็น สอง แบบครับ ก็คือแบบที่วิดีโอทั้งหมดรวมอยู่ด้วยกัน
ครับผม
กับแบบที่คุณมี switcher เป็นของตัวเอง ก็คือเปลี่ยนเลนส์ไปเปลี่ยนเลนส์มาได้ แล้วก็ในไฟล์เนี่ยมันก็จะเปลี่ยนตามนี้เลย เปลี่ยนตามที่คุณกดแต่ความเจ๋งขั้นสุดของมันอะคือตอนคุณเลือกอะคุณสามารถตั้งค่าได้ครับว่าคุณอยากให้มัน
อ๋อ
save ทุกไฟล์แยกกันไหม
อ่า
นั่นเท่ากับว่าคุณสามารถถ่ายวิดีโอหรือภาพนิ่งหนึ่งครั้งได้ สาม ระยะ และนี่คือภาพรวมของกล้องทั้งหมดครับ ซึ่งผมบอกเลยว่าสมฐานะมือถือที่อยากจะเน้นเอาใจช่างภาพ
ครับ อ่า
วิธีการใช้งาน feeling ภาพที่ได้ ปุ่มกดที่เรียกเข้ากล้องได้เลย
เรียกเข้ากล้องได้เลยทันที
แบบเร็วๆ กดครึ่งหนึ่ง
เป็นการโฟกัส
ล็อกโฟกัส กดอีกครึ่งหนึ่งถ่าย
อืม
นี่มันคือ feeling ที่ช่างภาพต้องการจริงๆครับ รวมถึงการที่ตัวมันเองอาจจะมีบางอย่างที่อาจจะไม่แม่นไปสักหน่อย
ใช่
แต่ทุกๆอย่างสามารถจัดการได้ด้วยฝีมือของช่างภาพ
อืม
ด้วยมือมืออาชีพ
ใช่
เพราะฉะนั้นนี่คืออีกรุ่นหนึ่งที่ผมมองว่าคนเป็นช่างภาพน่าจะชอบ
อืม
น่าจะชอบ
หัวข้อต่อไปก็คือการใช้งาน performance คือรุ่นนี้เนี่ยเรารู้กันดีอยู่แล้วว่าชิปของเขาเนี่ยคือ
อ่า
Snapdragon แปด Elite Gen ห้า ซึ่งเป็นชิปเรือธงของฝั่ง Snap ที่เรียกได้ว่าไม่มีตัวไหนแรงกว่า Snap ตัวนี้แล้ว
ตอนแรกผมรู้สึกว่าไม่ได้คาดหวังกับมันมากแต่กลายเป็นว่าพอ
นะ
test แล้วมันดีจนมันคือมาตรฐานสำหรับการ
โอ้
test ชิปตัวนี้ในรุ่นอื่นๆเลย เอาอย่างตัวคะแนนก็ได้ครับ คะแนน AnTuTu เนี่ยอยู่ที่สามล้านเจ็ดโอเค
อ่า
ไม่ดีที่สุด เราเคย test ตัวหนึ่งได้ สี่ ล้านแต่ความร้อนของเขาอยู่ที่ประมาณ
อืม
สี่สิบเก้า องศา ก็ไม่ได้ร้อนสุดเหมือนกัน
โอ้
เพราะว่าตัวได้ สี่ ล้านเนี่ยมันทะลุห้าสิบ แล้วก็เรื่องความร้อนเนี่ยมีเรื่องให้ชม รุ่นนี้เนี่ยให้แผ่นระบายความร้อนมาใหญ่แบบเต็มเฟรมด้านหลังของตัวเครื่องเลย
โอ้โห
แล้วก็ด้านข้างเนี่ยเป็นอลูมิเนียมช่วยระบายออกด้วยเขาใช้วัสดุ
อืม
สอง รูปแบบคือ Liquid Metal ก็คือเป็นของเหลวคู่กับ
อ่า
วี ซี หรือ Chamber ใช่
อ่า
พอเอาสองอย่างมา ทำงานร่วมกันแล้วอ่ะมันทำให้การระบายความร้อนดีขึ้นมากๆ ซึ่งสิ่งนี้พิสูจน์แล้วจาก footage ที่เราถ่ายด้วยกล้องความร้อน
ครับผม
มันส้มไปทั้งตัวเครื่องเลยครับ
การกระจายความร้อนดีคือส้มทั้งตัวเครื่องนี้ไม่ได้หมายถึงว่ามันไม่ดีนะ
ใช่
คือมันดี
มันดี
เพราะว่าถ้าคุณสังเกตว่าก็เออมือถือตัวไหนที่ความร้อนมันกระจุกอยู่จุดเดียว อันนั้นคือระบายความร้อนไม่ดี
ใช่ ถูก
ชิปมันจะร้อนมากๆ
ใช่ครับ
แต่ถ้าส้มทั้งตัวเครื่องเนี่ยเท่ากับว่าความร้อนที่อยู่ตรงชิปเนี่ยมันกระจายแผ่ออกมาเพื่อลดความร้อนของตัวชิปด้วย
ใช่
เป็นการใช้งานจริงอย่างเช่นการเล่นเกมอะ
โห
เริ่มที่การเล่นเกมเลย
พอมาเจอกับชิปที่แรงขนาดนี้ ระบายความร้อนก็เก่งขนาดนี้ แล้วเป็นแบรนด์
อืม
Nubia ที่เขามี
Red Magic
Red Magic เป็นสายเกมของตัวเอง
เป็น ใช่
มันไปสุดเลยครับ
มันไปสุดด้วยกัน
คือ ดีไซน์ก็สุดแล้วกล้องก็สุดแล้วชิปก็แรงแล้ว
อืม อืม
การเล่นเกมยังไปสุด เพราะว่าเขาเอา Game Space ของฝั่ง Red Magic มาใส่ให้เลย
ฮะ ซึ่งเป็นซอฟต์แวร์เกี่ยวกับการเล่นเกม
ใช่ คือ
มีเอ ไอ
อยู่ดีๆ ก็กลายตัวเองเป็นมือถือ gaming ได้ แล้วมันทำได้ใกล้เคียงกับจุดนั้นจริงๆ
อ่า
นี่ถ้าเราเจาะกันไปทีละเกมครับ อย่าง อาร์ โอ วี เนี่ยเราเปิดกราฟิกสูงมาก frame rate เป็น
ครับ
หกสิบ
อ่า อาจจะไม่ได้ร้อยยี่
ใช่ ก็สามารถเล่นได้เกาะๆแบบ หกสิบ เฟรม แล้วก็อาจจะมีบ้างที่
อืม
frame time ช่วงต้นไม่ค่อยนิ่ง แต่ว่าพอมันเล่นไปถึงจุดหนึ่งแล้วมันรู้มันกำลังเล่นเกมอยู่อะมันก็
อืม
boost ตัวเองขึ้นมาแล้วก็เล่นได้ดีมาก ภาพสวยลื่นๆหน้าจอใหญ่
อ๋อ
เรื่องเสียงดีแต่ไม่ได้ดังมาก
อืม
อืมส่วนเกม พับจี ครับ เราตั้งเป็นลื่นไหล หนึ่งร้อยยี่สิบ
อืม
เฟรม ซึ่งก็สามารถเล่นได้ลื่นๆ
อ๋อ
แบบ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมเกาะๆเลย
ครับ
ไม่มีตกไม่มีร่วงให้เห็น แต่ความน่าทึ่งของมันอะคือเราสามารถตั้งค่าเป็น เอช ดี อาร์ เอช ดี
โอ้
และเป็น เก้าสิบ เฟรมได้
ฮะ
คือภาพสวยและลื่นด้วยในโหมดพื้นฐานเลยนะ ไม่ต้องยังไม่ต้องไปเปิดโหมดเกมอะไรเพิ่มนะ
อ๋อ ก็คือโหมด
ทำได้ด้วยตัวมันเองเลย
โหมดพื้นฐานของเขาสามารถเล่นเกมในกราฟิก เอช ดี อาร์ เอช ดี แล้วก็ frame rate เป็น เก้าสิบ ได้
ใช่ แล้วก็กล้องด้านหลังแม้ว่ามันจะดูใหญ่ครับ แต่ว่ามันไม่ได้ถ่วง
อ่า
ไม่ได้หนักถ่วง ทำให้การจับถือการควบคุมปืน การเลือกทิศทางต่างๆทำได้ดีมากๆยิ่งถ้าใช้โหมดเกมช่วยก็จะลื่นไปอีก
อืม
ทีนี้เมื่อพูดถึงโหมดเกมแล้วมาถึงเกมสุดท้ายครับ Genshin Impact กราฟิกสูงสุด
ครับ ตัวนี้ตัวใหญ่
frame rate เป็น หกสิบ เฟรม แต่เราเปิดโหมดเกมเสริมเข้าไปแบบครบองค์
ครบองค์
ทั้งการเร่งความสวยของภาพ
อืม
ทั้งการเบิ้ล frame rate และก็การเปิดโหมดที่เรียกว่า Diablo
อ่า
ซึ่งมันคือโหมดที่รีดพลังสูงสุดของชิป และของทุกอย่างของเครื่องอะไปอยู่ที่จุดจุดเดียวคือการเล่นเกม โหมดนี้มันมีอยู่แค่ใน
อ่า
Red Magic แต่เขาใส่มาให้ด้วย โดยที่ตัวมันไม่ได้มีพัดลมระบายความร้อนด้วยซ้ำแต่เขาสามารถเล่นด้วยภาพที่สวยขนาดนั้น แล้วก็เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ แบบลื่นมากๆ อันนี้ผมผมดูด้วยตาตัวเองด้วย ไม่ได้ฟังมาจากเกมจ๋าด้วย ผมไปยืนดูเกมจ๋าเล่นอยู่
โอ้
ลื่นจริง คือ Android ที่ได้
ลื่นมาก
หนึ่งร้อยยี่สิบอ่ะ โดยพื้นฐานมันไม่มีอยู่แล้ว มันเป็นฝั่งของ iPhone ที่จะเล่น Genshin หนึ่งร้อยยี่สิบ ได้
ใช่
นี่คือ Android ที่สามารถเปิดการเบิ้ลเฟรมช่วยเข้าไป แล้วได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ แบบลื่นจริง ซึ่งเกมจ๋าก็บอกว่ามีแค่ไม่กี่รุ่นเหมือนกันที่เฟรมหลักพลังดิบของมันกับเฟรมเสริมที่บวกกันการทำงานอะแล้วภาพออกมาลื่นได้ขนาดนี้
อืม ใกล้เคียง โอ้
และเมื่อเราเปิดขนาดนี้แล้วเรารีดพลังขนาดนี้แล้วอุณหภูมิสูงสุดที่วัดได้อะสี่สิบเจ็ดองศา มันควรจะห้าสิบด้วยซ้ำมันไม่มันไม่เป็นลมระบายความร้อนนะอย่าลืมทำได้ยังไงทำไมทำอะไรแบบนี้ได้ มันแบบเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่น่าประทับใจมาก ผมถึงบอกว่าเฮ้ยมันเป็นมือถือฉูดฉาดที่ภาพรวมการใช้งาน
อืม
work อย่างไม่น่าเชื่อ
work
และอีกหนึ่งเรื่องที่ทำได้ work มากๆอย่างไม่น่าเชื่อเหมือนกันคือแบตเตอรี่ครับรุ่นนี้เนี่ยให้แบตเตอรี่มา
อ่า
เจ็ดพัน พันสองร้อย มิลลิแอมป์รุ่นนี้เป็นหนึ่งรุ่นที่ผมรู้สึกว่าอย่างที่ผมบอกใช้เป็นมาตรฐานได้เลย
อ๋อ อ่า
เพราะว่าทำแบตเตอรี่ได้ดีมากๆ อย่างการเล่นเกมแบบเกมพื้นฐานทั่วไปนะ
ครับผม
อาจจะกึ่งแรงหน่อยเทียบเคียงก็คือ พับ จี แล้วกัน
โอเค
หนึ่งชั่วโมงเนี่ยแบตลดแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถือว่าทำได้ดีมากนะสิบห้าเปอร์เซ็นต์
โอ้ ถือว่าไม่เยอะนะพับจี
ใช่
หนึ่งชั่วโมง
หรือที่นี้ครับในสิ่งที่เรียกประสิทธิภาพเครื่องขึ้นมาอีก step หนึ่งอย่างการถ่าย โฟร์ เค หกสิบ หนึ่งชั่วโมงแบตก็ลดไป
ครับผม
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากัน โดยที่อย่างที่ผมบอก bitrate อะเกือบจะเทียบเคียง iPhone ได้ แต่ iPhone เนี่ยส่วนใหญ่ถ้าเป็นตัว Pro Max นะจะลดกันอยู่ที่แบบหลัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ใช่
เพราะฉะนั้นถือว่าเป็น
แบตเจ็ดพัน
แปดเจ็ดพันที่ของแท้
ของแท้แล้ว
ทำได้ดีทำได้ดีมากๆ แล้วก็อีกหนึ่งสิ่งครับที่เป็นส่วนเสริมในการทำให้ความแรงของเขาเนี่ยมันคงอยู่อย่างต่อเนื่องก็คือ
ครับผม
แรมกับ ROM ที่ให้มา
อืม
แรมเนี่ยให้มา สิบหก แล้วก็ตัว ROM เนี่ย ห้าร้อยสอง กิก แต่ว่าเป็น ยู เอฟ เอส สี่จุดหนึ่ง
อ่า
ใหม่มากและแรงมากๆ ผมมองว่าเนี่ยคือเหตุผลหนึ่งเลยที่เขาสามารถถ่ายภาพรัวแบบพันภาพได้โดยที่ไม่หยุด
รอมที่อ่านเขียนได้ไวเนี่ยจะสามารถบันทึกได้โดยที่ไม่ต้องโหลดช้าไม่ต้องโหลดซ้ำแล้วก็ไม่มีอะไรค้างอยู่
ใช่ อืม คือพื้นฐานแรมก็เยอะอยู่แล้วอะก็มีที่เก็บเยอะอยู่แล้ว
อืม ใช่
ตัว ROM นั้นเขียนเร็วอีก
ใช่
โห นี่จบเลย
แล้วมาเรื่องสุดท้ายแล้วก็คือเรื่องการใช้งานทั่วไป
อ่าคุณอาจจะคิดว่า เฮ้ย แรงสุดด้านนู้นด้านนั้นด้านนี้ ใช้งานทั่วไปไม่ work หรือเปล่าผิดนะครับ
อืม
การใช้งานทั่วไปเนี่ยผมบอกเลยว่า
โคตรดี
ดีมาก อย่างแรกเลยคือจอใหญ่มาก
อืม
และจอไม่มีอะไรกวนตาครับ เพราะว่าเป็นกล้องใต้หน้าจอ
อืม
เพราะฉะนั้นคุณสามารถใช้พื้นที่จอเขาได้เต็มที่ แล้วมันลื่นมาก นูเบียที่เราคุ้นน่ะ มันไม่ลื่นขนาดนี้ ตัวที่เราหลายตัวที่เราได้เล่น
ใช่
ซึ่งมันไม่ใช่เรือธงนะครับ เรือธงของเขาลื่นจริง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับที่เป็นข้อพิจารณาได้คือความสว่างหน้าจอสูงสุดเนี่ย สองพัน นิต
อ่าอย่างน้อยไป
มันไม่ได้น้อย แต่ว่าเรือธงทุกวันเนี้ย
โอ้สามพัน
มันสามพัน มันสี่พัน ห้าพัน หกพัน แล้วอ่ะ
ไปไกลมาก
มันก็เลยดูแบบ เอ้ย นิดนึง น่า น่าจะเพิ่มให้อีกสักหน่อยนึง
ใช่แต่ถ้าถามว่าการใช้งานกลางแจ้งใช้ได้ไหมใช้ได้นะแต่
ได้ ไม่ ไม่ไม่ได้มี feel ว่ามองจอไม่เห็นนะครับใช้งานได้
ใช่ คือมันมองเห็นแต่อาจจะมีบางจังหวะที่แดดมันแรงจัดๆจริงๆที่เราต้องเพ่งบ้างแต่ถ้าแบบแดดทั่วไปเนี่ยเอาอยู่นะใช้งาน
อืม ใช่ใช่ใช่
outdoor ทั่วไปเอาอยู่
และอีกหนึ่งเรื่องที่ฟินอย่างไม่น่าเชื่อในการใช้งานทั่วไป
ครับผม
ก็คือเรื่องของแบตเตอรี่ในการใช้งานพื้นฐานก็คือการดู
อีก
YouTube แบบ โฟร์ เค ครับ เพราะว่านี่คือรุ่นที่ดู
อ่า
YouTube โฟร์ เค หนึ่งชั่วโมง แบตลดแค่ สี่เปอร์เซ็นต์
สี่เปอร์เซ็นต์เอง
ใกล้เคียงกับ iPhone สิบเจ็ด Pro Max ที่ลดแค่ สามเปอร์เซ็นต์
โอ้
หายากมาก Android ที่ลดได้เท่านี้ เอ ไอ เนี่ยเขาจะแบ่งเป็นสองฝั่งครับถ้าเอ ไอฝั่งรูปภาพจะอยู่กับ
ครับผม
Google Photo อ่า อันนี้คือสิ่งหนึ่งที่เราต้องต้องเน้นย้ำครับว่า
อ๋อ
Nubia ก็ยังคงใช้แกลเลอรี่รูปเดียวกับ Google Photo อยู่ซึ่งมันก็ดีในแง่ที่ว่า
อืม
Google มี เอ ไอ อะไรใหม่ เขาก็ได้ใช้ด้วย
อ่า
อ่าแต่ข้อจำกัดของมันก็คือคุณอย่าลืมเข้าไปปิดการสำรองข้อมูลนะเพราะถ้าคุณลืมเนี่ย
เอา
รูปที่คุณถ่ายก็จะไปอยู่บน Google Photo ซึ่งมันใช้อันเดียว
อ่า
Google Drive แล้วมันสามารถเต็มได้ถ้าคุณไม่ได้ซื้อพื้นที่เพิ่ม
ใช่ พื้นที่แค่สิบห้ากิกอะ
สิบห้ากิกเองไม่พออยู่แล้วครับ รุ่นที่ถ่ายรูปเก่งขนาดนี้
ใช่
ไม่มีทางพอ
คือรุ่นที่ถ่ายรูปเก่งต่อให้คุณถ่ายรูปน้อยอะแต่รูปไฟล์มันใหญ่วิดีโอไฟล์มันใหญ่เว่อร์ๆเลยอะ
ไฟล์มันใหญ่ ใช่ วิดีโอใหญ่มากนะ วิดีโอที่เทียบเคียง iPhone เลยนะ
ใช่เก็บยังไงก็ไม่พอ
ใช่ครับ เพราะฉะนั้นอย่าลืมไปปิดด้วย
เนี่ย
ส่วนฝั่ง เอ ไอ พื้นฐานของตัวเครื่อง ก็ยังคงมีความยึดโยงกับ Google อยู่พอสมควร เอ ไอ พื้นฐานครับก็ก็ควบรวมกันอยู่ใน Nubia เอ ไอ ซึ่งไม่ได้มีเยอะมาก มีอยู่ประมาณ สี่ อันแล้วหนึ่งในสี่
ครับผม
อันนั้นนะคือ Google Translate คือเป็นของ Google ไปแล้วอันหนึ่งสุดท้ายครับในเรื่องของการเชื่อมต่อ
อ้าว
และก็เรื่องของความแข็งแรงของตัวเครื่อง
อืม โอ้
ก็ถือว่าอยู่ในมาตรฐานเรือธงยุคนี้ครับ อย่าง Wi-Fi ก็เป็น Wi-Fi เจ็ด แล้ว Bluetooth ก็เป็น
อืม
Bluetooth หกก็ความถึกของเครื่อง
อืม
ไอ พี หกแปด ไอ พี หกเก้า
อ่าแต่น้ำฝน
ทนน้ำร้อนได้ ทนฝุ่นได้ ทนอะไรได้เต็มที่ ก็ถือว่าทุกๆอย่างสมฐานะที่เรือธงสักรุ่นหนึ่งควรจะเป็น
ครับผม
โอเคครับ และนี่คือภาพรวมทั้งหมดทั้งมวลของ Nubia แซด แปดสิบ Ultra ครับ มือถือที่มาพร้อมกับคำว่าความฉูดฉาด
อืม
จนผมไม่ได้คาดหวังว่า feeling การใช้งานพื้นฐานจะดีขนาดนี้
ใช่
แต่กลายเป็นว่าพอได้
ใช่
test ทุกอย่างแล้ว นี่คือมือถือเรือธงที่ใช้งานได้ลงตัวมากๆ
อืม
ลงตัวกว่าเจ้าตลาดหลายๆแบรนด์ที่ใช้ชิปตัวเดียวกันด้วยซ้ำ
ใช่เพราะตัวนี้มาในนามของมือถือเน้นกล้องกลับกลายเป็นว่าการใช้งาน performance การใช้งานเล่นเกมหรือว่าการใช้งานทั่วไปเนี่ยมันดันดีเวอร์ๆมาก
ดี ดีทุกอย่างก็เลยเป็นความรู้สึกน่าเสียดายครับว่าถ้ามันจะไม่เข้าไทย แต่ก็เข้าใจได้เข้าใจได้เพราะว่าโนเบียจะยังหาลู่ทางในการขายมือถือที่เป็นเรือธงของตัวเองลักษณะนี้ไม่ได้ก็ก็น่าเสียดาย
ๆใช่ใช่
แต่ผมมองว่าการมีอะไรแบบนี้โผล่เข้ามาในตลาดและให้เราได้ลองเล่นบ้างมือถือที่ดีไซน์เอกลักษณ์แบบนี้สเปคสุดแบบนี้
อืม โอ้โห
และการใช้งานดัน work ได้ขนาดนี้เนี่ย ผมว่าก็เป็นอะไรที่น่าสนใจนะ
น่าสนใจ
ถ้าถ้าจะลองเอาเข้ามา
งั้นก็ประมาณนี้เนอะกับการรีวิวเจ้า Nubia แซด แปดสิบ Ultra คนดูอยากรู้อะไรเกี่ยวกับ Nubia อีกหรือว่าอยากเห็นเรารีวิวรุ่นแปลกๆรุ่นไหนอีกก็ลองคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ
ใช่ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์
ครับผม
กดแชร์โดยสำคัญที่สุดกด
กดแชร์
Subscribe เราไว้นะครับ
ใช่ จะครบล้านแล้ว
ใช่จะครบล้านแล้วขอให้สิ้นปีนี้มันถึงล้าน
ช่วยหน่อยไหว เออช่วยหน่อย
มันเก้าเก้าเจ็ด แล้วอ่ะ มันนิดเดียวเองนะ
พยายามคนละมือ
เรารู้นะว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ชมไม่ได้กดติดตามเรา รวมถึงตะกร้าด้านข้าง ข้างไหนไม่รู้
ครั้งนี้ครั้งนี้
กดซื้อได้นะครับ
ก็ซื้อได้
อ่ากดซื้อได้
อยากให้เราแปลอะไร
โดย โดยเฉพาะมือถือที่แปลกๆแบบนี้ พอเราซื้อมาเล่นเองนะ
อ่า
นูเบียเขาไม่ได้ส่งมาให้เรานะ
ใช่
เราซื้อเล่นเองแล้วราคามันก็ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา
ใช่
ติดตามก็เจ็บปวดพอสมควร เพราะฉะนั้นกดตะกร้าด้านข้างให้เรานิดนึง
อืม กดซื้อให้หน่อยว่าแล้ว
ครับผม